สวัสดีตอนสามทุ่มค่ะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนะคะ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าสะพายอยู่ด้านหลังสีดำนะคะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยเขาแจกทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นค่ะทำตามพี่แป้งแล้วก็จะได้ของฟรีไปเลยนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ซึ่งพี่แป้งไม่แน่ใจว่าในโทรศัพท์จะ lag ไหมคะน้องๆสามารถลองดูก่อนได้เพราะมันจะให้น้องๆเนี่ยเลือกระหว่างคนที่เล่นในคอมกับเล่นในมือถือค่ะ เพื่อปรับให้กราฟิกเนี่ยมันต่ำลง เมื่อเข้ามาแล้วนะคะให้น้องเลือกนะคะว่าน้องใช้อะไรอยู่นะคะ จากนั้นให้กดที่ชื่อตัวเองค่ะ หรือว่าพิมพ์ชื่อตัวเองก็ได้นะคะทำการเลือกพื้นที่ที่ว่างนะคะน้องๆจากนั้นเขาจะพาเราว้ามาที่บ้านของเรานั่นเอง ให้น้องนะคะ teleport ไปนะคะ ตรงปุ่มสีน้ำเงินแบบนี้ เขาจะพามาบ้านที่มีปาร์ตี้ให้น้องคุยกับผู้ชายคนนี้ทำการเปิด quest ค่ะ แล้วมาคุยกับผู้ชายที่ผิวแบบคล้ำๆหน่อยตรงนี้นะคะ กดตามพี่แป้งแล้วเขาจะให้น้องหาขวดน้ำสีแดงนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ตรงโซฟาสีขาวตรงหลังบันไดนะคะน้องๆกด E ปั๊บให้น้องๆกลับไปคุยกับคนเมื่อกี้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อทำการปิด quest นะคะ เราจะต้องช่วยเพื่อนทั้ง ห้า คนนะคะ ในงานปาร์ตี้ จากนั้นเดินมาตรงห้องครัวข้างๆกันนะคะน้องๆคลิกคุยเหมือนเดิมแบบพี่แป้งคุยนะคะ เราจะตามหากระเป๋า ซึ่งน้องเดินตรงไปผ่านโซฟาไปนะคะจะอยู่หลังโซฟาอันนี้นะคะน้องๆจะเป็นกระเป๋าจากนั้นให้น้องกด E นะคะทำการเก็บแล้วกลับไปคุยกับเพื่อนเหมือนเดิมนะคะ ที่เราช่วยเขาเมื่อกี้นั่นเองค่ะพอคุยเสร็จปั๊บเราจะเสร็จคนที่สองแล้ว จากนั้นให้เดินผ่านบันไดมานะคะ มาห้องอีกฝั่งหนึ่งนะคะน้องๆจะมีคนยืนใส่เสื้อสีน้ำเงินอยู่เขาให้น้องนะคะทำการหาช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ ให้เดินกลับมาที่ห้องที่เราคุยคนแรกคือผู้ชายผิวคล้ำๆนะคะ มันจะอยู่บนชั้นวางของแบบนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลตค่ะ แล้วให้น้องๆเนี่ยกลับมาคุยกับเขาเหมือนเดิมนะคะทำการแบบปิด quest ของเขานะคะ จากนั้นให้น้องขึ้นชั้นสองไปได้เลยนะคะ จากนั้นเลี้ยวขวาไปห้องริมสุดนะคะ จะเจอคนใส่หมวกสีแดงอยู่ เขาให้น้องทำการหานะคะโน้ตนั่นเองนะคะ ซึ่งหนังสือโน้ตของเขานะคะ จะอยู่ชั้นสองเหมือนกันแต่อยู่ห้องริมซ้ายสุดนะคะ ข้างๆกับเตียงนั่นเองค่ะน้องๆก็ทำการหยิบแล้วก็ไปคุยกับเขาเพื่อทำการปิด quest ค่ะ ต่อไปคนสุดท้ายเนี่ยก็ง่ายเหมือนกันนะคะ อยู่ห้องข้างๆกันเลยอยู่ในห้องน้ำให้น้องทำการเปิด quest แล้วคุยกับเขาให้น้องหามือถือสีแดงค่ะ ซึ่งน้องเดินมาตรงชั้นสองตรงนี้นะคะ มองตรงระเบียงว่าของตัวเองเนี่ยมีอยู่ข้างล่างไหมบางคนอยู่บนหลังคาบางคนอยู่พื้นสนามหญ้าข้างล่างนะคะ เช็คด้วยนะคะของตัวเองเนี่ยมีไหมนะพยายามซูมดูใครที่อยู่ตรงพื้นข้างล่างแบบพี่แป้งนะคะ ให้น้องลงมาเก็บได้เลย แล้วก็ทำการขึ้นไปคุยปิด quest กับเขาแล้วน้องจะขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นกดศูนย์ Robux นะคะน้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยค่ะ ใครที่ได้แล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะ